ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมเต้นะครับ วันนี้ก็ตามคำสัญญาไว้ว่าถึง 450 ซับก็จะมาเล่นให้ดูนะ ในตอนนี้ก็เราเพื่อนมันมาเหยียบอยู่นะเข้ามาแล้ว ซึ่งเราจะเล่นให้ดูนะ โอ้เพื่อน โอ้ รีบไปเถอะเพื่อน อย่ามาฝักเราเซ เด็กเกรียนไหมกว่านี้ไม่เกรียนเนาะ ซึ่งด่านนี้ก็ไม่ยากนะก็ดูให้ตรงจังหวะก็ไปได้แค่นี้เอง ไอ้เราวงกตตรงนี้ก็ จำคำนี้ไว้เลยนะขวาร้ายซ้ายดีจงไปทางซ้าย นะไปทางซ้ายนะก็จะมาแบบนี้ เจอแล้วออกแล้วก็เซฟไว้ อันนี้ไม่มีระบบอัตโนมัติตามคลิปนั้นเลยนะ เราจะใช้สุดเกียร์ของเรา ไปก่อนนะ เกิดใหม่แล้วก็รีบไปเลย รีบไปให้เร็ว แล้วก็กินนม อันนี้นะ แค่นี้ก็ต้องกระโดดไม่ต้องไปซิกแซกก็ได้ กด save กด shift ต่อแล้วก็กระโดด ระวังตกด้วยนะ ไอตัวนี้ก็ กล่องอยู่ทางซ้ายมือมุมสุดเลยนะ อยู่ตรงนี้เลย โอ้ไว้ตรงไหนดีเนี่ย ก็ได้กล่องมาแล้วเนาะก็มาวางตัวนี้เลย นะวางผิดที่นี่คือซวยเลยนะอันนี้ก็จะเป็นการหลอกคนนะอันแรกก็ขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมเนี่ยซ้ายดีใช่ไหมต่อไปนี้ก็สลับกันไปทางขวานะ สำหรับไปทางขวานะ เราก็ได้แล้ว ต่อไปก็ขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมไม่ใช่หรอก ผิดแล้วเนี่ยทางหลอกนะทางซ้าย ทางคำตอบที่ถูกที่สุดก็คือทางขวานะเนี่ยซิกแซกซิกแซกแค่นี้เอง ไม่ยาก ไม่ยากเลยนะก็เซฟแค่นี้เองง่ายๆก็มาเดิมฮะ ไหว้พระมาถ่ายรูปด้วย ไม่เห็นจะยากอะไรเลย มาตรงมุมขวาเนี่ยขวาก็ตามนี้เลยนะ เนี่ย ง่ายๆไปไว้แล้วก็เราก็ชนะแล้วก็แค่นี้เองนะ ง่ายๆนะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ วันนี้ก็มาทำตามสัญญานะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะนะ
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ